ดูนะครับ โอ้โหดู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  โอ้ย
มากินข้าวด้วยกันจ้า
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พามาดักปลาซิวนะครับ ดักปลาซิวด้วยกระบอกไม้ไผ่ของเราเหมือนเดิม นี่ ใครที่ตามช่องเรามาตั้งแต่แรกๆเนี่ย จะเห็นว่าการดักปลาซิวด้วยกระบอกเนี่ย จะเป็น signature ของช่องเราเลย เป็นต้นกำเนิดแห่งช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ เลยก็ได้นะครับ ที่ทำคลิปนี้ลงไปแล้วมีทั้ง รายการพี่อนุวัฒน์จัดให้ รายการอึ้งทึ่งเสียวเคยมาถ่ายกับช่างณเดชน์แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยไปดูด้วยกันหลายๆคอมเมนต์เนี่ย เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นแล้วนะครับ การดักปลาซิวของปีนี้เนาะเราเพิ่งจะขึ้นมาดักครั้งแรกนะครับ หมายด้านหลังนี่อ่างเก็บน้ำเหมือนเดิม หมายดั้งหมายเดิมของเราเลยครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นในการคลิปนี้ว่าการดักปลาซิวคลิปแรกของเราเนี่ยจะได้เรื่องหรือเปล่าไปครับ มาทวนกันหน่อยนะครับ วิธีการนี่ ลักษณะของกระบอก ปากทางเข้าของปลาจะอยู่ตรงนี้ เวลามันเข้ามากินอาหารตรงเนี้ย เข้ามาเยอะๆแล้วมันจะดันขึ้นไปอยู่บนถุงนี่ นี่ครับ แบบนี้ อ่ะวิธีการมา เริ่มใส่เหยื่อ เหยื่อสูตรเดิมครับ ข้าวสวยคลุกกับกะปิ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ นี่ พอประมาณแบบนี้ บางคนถามข้าวเหนียวได้ไหมข้าวเหนียวไม่เก่งครับ เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันเหนียวมันแน่นเกินไปเวลาเราขยำกะปิหรือคลุกกะปิเนี่ย มันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่ากับข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยจะดีที่สุด หรือว่าพฤติกรรมปลาซิวเนี่ยก็ไม่แน่นะว่าดักแต่ละพื้นที่จะเข้าเหมือนกันหมดเนาะ บางที่อาจจะต้องใช้เป็นแบบพวกลำข้าวพวก หัวอาหารอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าแถวบ้านช่างณเดชน์เนี่ย ข้าวสวยคลุกกะปิเข้าดีมากครับผม มาเริ่มในการใส่ ยัดเข้าไปครับ ตัวกระบอกเนี่ยเราจะเว้นข้อไว้เพื่อเป็นที่ใส่อาหารของ ปลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลายคนถามว่าท่อ พี วี ซี ทำได้ไหม ทำได้แต่ต้องพยายามตัดแล้วก็ หาอะไรรองให้มันเป็น พื้นสำหรับใส่อาหารลงไปครับ ไม่งั้นอาหารจะร่วงลงหมด ถ้าไม่มีข้อแบบนี้นะ อ่ะ ใส่ข้าวไปครับ แล้วก็ ยัดยัดโบกโบกให้มันแน่นอยู่กับ ตัวกระบอกครับ เวลาปลาซิวตอดเนี่ย มันจะได้หมดช้าๆ แล้วก็ทา ยาแนวมันเขาเรียกยาแนว ตามกระบอกกระบอกตามปากกระบอกให้ทั่วครับ ให้กลิ่นมันออกเยอะๆเหนียวๆ กลิ่นแรงๆ เนี่ยแบบนี้ได้แล้วครับ เรียบร้อย ต่อไปก็มาดัก เอามือกดกระบอกตรงนี้ แล้วก็ปักลงไปในพื้นดินครับ จากนั้นตักน้ำใส่ถุงลงไป ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของถุงครับ แล้วก็เป่าลมครับ จากนั้นมัดยางแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นลูกโป่งลอยน้ำแบบนี้ครับ เสร็จแล้วหนึ่งลูก เรียบร้อยครับอีกหนึ่งลูก วันนี้ทีมงานมาแม็กกับพลานมิตรนะครับ นี่ตรงนี้เป็น ลำธารน้ำตกนะ น้ำใสน่าเล่นมากๆครับ แต่จุดนี้เนี่ยเราจะดักไม่ได้หรอกเพราะว่า มันไม่มีพื้นที่ปักครับ พื้นที่มันเป็นหินน่ะ มันจะปักกระบอกไม่เข้า เดี๋ยวเราไปแถวๆไปปลายลำธารตรงนู้นครับ น่าจะมีจุดเป็นพื้นทรายน้ำนิ่งๆอยู่ มาดูตรงนี้ครับทุกคน โอ้โห ฝูงปลาซิวโคตรเยอะเลยครับนี่ วิธีการเลือกจุดดักเนี่ย เราก็จะมองซะก่อนว่าหมายที่เรามาเนี่ยมันมีมันมีปลาซิวหรือเปล่า ถ้ามีปลาซิวมันจะอยู่กันเป็นฝูงครับ เนี่ย ตรงเนี้ยฝูงใหญ่เลย เนี่ยเดี๋ยวช่างณเดชจะเลือกดักนู่นประมาณตรงนู้นนะครับ มันจะมีพื้นดินอยู่ริมตลิ่งตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวดักเป็นตัวอย่างให้ดูอีกสักกระบอกครับ ใส่เหยื่อ ทายทั่วครับ นี่ ฝูงปลาซิวเต็มเลยนี่ อ่อยเหยื่อหน่อย ก็เดี๋ยว ช่างณเดชขอตัวไปดักให้ครบก่อนนะครับจำนวนกระบอกที่เอามาเนี่ยวันนี้ใช้เจ็ดลูกครับและเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนมากู้เนาะว่า จะได้เรื่องไหมเราจะดักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวตอนกู้มาเจอกันครับ ได้เวลาแล้วนะครับ กระบอกแรกลองมาดูกันตรงนี้เนี่ยช่างณเดชเห็นฝูงปลาซิวเยอะครับก็เลยดักติดติดกันสองลูกตรงนู้นลูกนึงเนี่ย มาเริ่มดูลูกแรก เราดักกับถุงแบบนี้เนี่ยกับกระบอกแบบนี้เนี่ย มันจะมีทั้งเป็นและตายนะครับมันจะตายง่ายเพราะว่า ลมที่เป่าออกไปอ่ะมันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ครับทำให้ปลาเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน เราจะดักสักชั่วโมงนึงพอดู นี่ โอ้โห อุ้ยอุ้ยตก <laughs> กระบอกแรกก็แน่นๆเลยครับนี่ แม่ แต่จะตายซะเยอะนะ อืม ในพานตกหลุมไปอยู่แค่เอวแล้วนะ มา กล้องมาใกล้ๆ เดินเข้ามา ดูนะยกสูงหน่อยนะพานเออ ช้าๆชัดๆนะครับ นี่ โอ้โห นี่ดู เผลอๆกระบอกเดียวเนี่ยมีครึ่งโลแล้วนี่ ว้า อ่ะ ใส่ถัง ไปไปต่อที่กระบอกนู้นครับ เวลาเก็บเนี่ย เราจะเอื้อมไปปิดปากกระบอกไว้ก่อนครับ เผื่อตัวไหนที่มันตายเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหลลงแล้วก็ออกทางนี้ได้เนี่ยกระบอกที่สอง นี่ โอ้โห แม่แน่นทั้งคู่เลยครับดักคู่กันนี่ไอ้พาน อู้เยอะจริงครับ ดู นี่ ครึ่งโลไปอีกแล้วมั้งนี่ สามขีดสี่ขีดน่าจะมีครับอุ้ย ไปไปกันต่อครับผม นับสามก็ยังแน่นๆครับ โอ้โห แน่ กลับมาเป็นครั้งแรกของปีก็ยังเด็ดนะทุกคน สุดๆเลยครับ มาก็ได้กล้องมากล้องมา เห็นกระดุกกระดิกชัดๆนี่อ่ะ กระบอกที่สี่ ไม่ ไม่มีด้อยกว่ากันเลยครับผม จัดเน้นๆหนักๆนี่ โอ้ เราต้องรีบกันหน่อยตอนนี้ฝนกำลังตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กครับ นี่ อ่ะ ไปกันต่อครับฝนตกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายไม่จบ ไปต่อที่ลูกหน้าครับ ลูกที่ห้าครับ ข้าวสวยคลุกกะปิก็ยังใช้ได้ แม่ห้าลูกโดนแน่นๆทั้งห้าลูกเลย อืม ตายมีเป็นมีครับ ลูกที่หกครับ นี่ ลูกนี้จะน้อยกว่าเพื่อนหน่อยแต่ก็ถือว่ายังได้อยู่นะนี่ แม่ บางจุดถ้าเราเลือกจุดไม่ดีเนี่ยมันก็จะเข้าน้อยหน่อย จุดไหนที่ฝูงเยอะๆนะครับจะเก่ง โอ้โห ลูกสุดท้าย ยิ่งเยอะครับ ดูนะทุกคน แม่ลูกนี้ขาวโพลนเลยครับ นี่ดูเลย น่าจะเยอะสุด ในบรรดาเจ็ดลูกเลยนะนี่ อืมเดี๋ยวมายกดูกันครับ ดูนะครับ โอ้โหดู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  โอ้ยลูกนี้ต้องมีเกินครึ่งโลครับเผลอถึงโลนี่ เข้ากันแน่นเลย แม่ ลูกสุดท้ายนะครับลูกที่เจ็ด แม่ยังเด็ดเหมือนเดิมครับผม เป็นสุดยอดวิถีแห่งภูมิปัญญาพื้นบ้านนะการดักปลาซิวด้วยกระบอกไม้ไผ่เนี่ยครับ หลายๆช่องหลายๆจังหวัดเขาก็มีเนาะ วิถีหากินแบบนี้นะครับอีสานใต้ก็เคยเห็นทำอยู่ มากล้องมาใกล้ๆดีกว่า ลูกสุดท้ายแล้ว นี่อ่ะครับ โอ้โห น่าจะเกินครึ่งโล ลูกเดียว สุดๆครับผม นี่ สดๆครับ ได้ไม่น้อยนี่ ก็เดี๋ยวกลับไปสรุปที่บ้านนะ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ทำครับ กลับมาถึงบ้านก็มาต่อที่แม่นะครับ แม่กำลังทำความสะอาดแล้วก็เลือกปลาซิวครับ พร้อมจะเอาไปทำเมนู นี่ปลาซิวสดๆของเรา แล้วก็พวกนี้เป็นเครื่องที่เราจะไปทำกับข้าวครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดขิงอะไรนี่แหละ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูอะไรนี่ เดี๋ยวไปเข้าครัวพื้นบ้านกันครับผม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ action <laughs> action แล้วเนี่ยฮะ เอ้าผู้กำกับสั่ง action แล้วทำไมไม่ทำอ่ะ เอา
ครับ
เอาเอา มองตาแป๊วเลยนะ มา เข้าครัวกันนะแม่ เดี๋ยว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 แม่ให้ดูเครื่องก่อน วันนี้เราจะทำปลาซิวฮิปขิงกันใช่ไหม
จ้า
เครื่องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ
จ้า
ขิง หอมแดงกระเทียม แล้วก็ไอ้ส้มๆนี่อะไร
หัวขมิ้น
ขี้มิ้นเนาะ เราจะเอาเครื่องสมุนไพรพวกนี้รองพื้นก่อนนะ อ่ะ จากนั้นทำไงต่อ
ใส่ปลาจ้า
ปลาซิวที่เราล้างสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่หมดเลยเหรอ
จ้า
อ่ะ ไอปลาซิวชุดนี้เราไม่ได้ทำทีเดียวหมดเนาะ แบ่งมาครึ่งนึงใช่ไหม
จ้า
เออ ไม่งั้นทำหมดกินไม่ไหวครับ เนี่ยดูเกือบเต็มหม้อแล้วนี่ ไม่ มันไปจุกอยู่ตามรูเหรอ
เขารู้
<laughs> อ่ะ
เขารู้ตะกะ
ไม่ได้เข้าครัวกับแม่นานแล้วนะครับ คลิปนี้จัดให้นี่ พอเราใส่ปลาซิวไปแล้วนี้เราจะมาปรุงรสกันนะแม่เนาะ
จ้า
ใส่
เกลือจ้า
เกลือครับ นี่ เป็นถุงเลยเหรอ ให้มันรู้กันไปเนาะ โรคไตจะถามหาป่ะเนี่ยแม่
มันต้องใช้ปลาตัวแข็งอ่ะ
<laughs> อ่า ถ้าใส่เกลือเยอะปลาจะตัวแข็งสวยใช่ไหม
จ้า
อ่า เกลือแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะแม่นะ
จ้า
อ่า ดูนะครับ เราจะปรุงให้เสร็จเลยแล้วตั้งน้ำทีเดียวรอเดือดก็สุกครับ อันนี้คือ ผงนัวเหรอ
ผงนัวจ้า
<laughs> บ้านแม่อยู่ริมถนนนะครับ จะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาหน่อย อ่า จากนั้นใส่
น้ำจ้า
น้ำเปล่านะ
จ้า
เมนูนี้เขาเรียกว่าต้มเค็ม ต้มเกลือก็ได้ หรือว่าฮิปขิงก็ได้นะแม่นะ
จ้า
คล้ายๆแบบที่เราต้มปลาแป้นปลาทะเลใช่ไหม
จ้า
อ่ะ ใส่น้ำไปแล้วตามด้วย
ใบมะกรูดจ้า
ใบมะกรูดครับ นี่เสร็จย่างแบบนี้
เสร็จแล้วจ้าตั้ง
พร้อมพร้อมขึ้น
ตั้งไฟได้แล้วจ้า
พร้อมขึ้นตั้งไฟใช่ไหม
จ้า
ตั้งไฟก่อเตาถ่านร้อนๆครับ จากนั้น
ปิดฝาไว้จ้า
รอให้อะไร
รอให้มันเดือดจ้า
ให้มันเดือดมันก็จะสุกแล้วนะแม่เนาะ
จ้า
เมนูนี้เป็นเมนูพื้นบ้านทางตราดบ้านเราเลยใช่ไหม
จ้า
คนโบราณเขากินกันอย่างนี้เนาะ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวสุกแล้วมาดูใช่ป่ะ
จ้า
แม่บอกว่าสุกแล้วนะครับลองดูกันหน่อย โอ้ยว้าว หอมเครื่องสมุนไพร จัดๆเลยครับนี่ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาเต็ม แม่ มามาเดี๋ยวมาลองชิมกันครับ กินข้าวกันดีฝ่าครับ เมนูแบบนี้นี่แม่ มันเป็นเมนูคิดถึงบ้านนะเนี่ย <laughs> ใครอยู่วิถีพื้นบ้านชนบทได้ กินเมนูพื้นบ้านแม่ทำยายทำให้กินเนี่ยโอ้โหทำงานอยู่ต่างจังหวัดทำงานอยู่ในเมืองใหญ่เนี่ยโหยหาครับผม มันไม่ได้หากินกันง่ายๆนะแม่เนาะปลาซิวเนาะ
จ้า
ในเมืองเขาก็จะไม่มีขายหรอกมั้งเนาะ
จ้า
บ้านเราหากินได้ครับ มาดูกับข้าวแม่กันวันนี้ ช่างณเดชเองก็ไม่ได้มากินข้าวกับแม่หลายวันแล้วนะนี่ กับข้าวแม่นี่ก็จะ เจาะเจาะเจ๊ะอะไรเขาเรียกอะไรอ๋อเจาะไอ้เจ๊ะกระยุกกระยิกหน่อย แม่อยู่คนเดียวครับไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยนี่ ปลาเค็มน้ำพริกเกลือ น้ำพริกกะปิ หมูผัดพริกอ่อน ผักบุ้งอะไรผักบุ้งลวกเหรอ
จ้า
และนี่ อันนี้โคตรพื้นบ้านเลยนะครับปูใบไม้ดองนี่ แล้วก็ เมนูทำคลิปของเราปลาซิวฮิปขิงครับผม อ่ะมาทุกคนมากินข้าวด้วยกันครับ
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้า
เมนูปลาซิวต้มเค็มแบบนี้เนี่ย จะให้อร่อย เราต้องกินมื้อสองมื้อสามนะแม่นะ
จ้า
อุ่นทุกวันครับมันจะทำให้กั้งอ่ะเปื่อยและกินง่ายแต่มื้อแรกก็เอาละ จะไม่เปื่อยเท่าไหร่แต่ว่าก็พอกินได้ครับ เมื่อก่อน ช่างเดชทำงานอยู่ระยองครับอยู่ในเมืองใหญ่ เห็นเมนูนี้ทีไรแล้วคิดถึงบ้านตลอดเลย อืม มันอร่อยแบบ ด้วยความรู้สึกอ่ะ อืม ผักบุ้งลวก น้ำพริกกะปิครับโปะลงไปนี่ อืม เย็นแล้วนะ ยุงยุงเริ่มมาครับ
มันไม่กลัวยาย
เราไปหาปลาซิวกันมาเนี่ยประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงเที่ยงกลับมาตอนนี้เนี่ย ประมาณสามโมงเย็นก็ ทำกับข้าวกินกันเลยก็ ยังสดปิ้งๆอะครับ ไม่ได้ดองน้ำแข็งไม่ได้แช่ค้างคืนเลย ที่บอกว่าทำงานอยู่ระยองเนี่ย ช่างณเดชน์ทำงานอยู่ระยอง น่าจะ เจ็ดปีครับทำงานบริษัทอะเนาะแล้วก็ ไปตั้งแต่เรียนน่ะ เรียนอ่าปวสจบรวมๆแล้วอยู่ระยองประมาณสัก น่าจะสิบหกปีอะครับถึงกลับมาอยู่บ้านที่ตราด มาใช้ชีวิตตามวิถีพื้นบ้านแบบเนี้ยมาทำ YouTube มาทำ คอนเทนต์เนี่ย ตอนนี้ชีวิตก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับอยู่แต่บ้านนอกอย่างนี้แหละสบายใจสุดแล้ว สำหรับใครที่ยังทำงานอยู่เมืองใหญ่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ มาครับมากินข้าวกัน ปูใบไม้ นี่ไข่แดงเลย ทางจันทร์ระยอง อาจจะเรียกว่าปูแป้นนะครับ ทางใต้เนี่ยปูแปะหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทาง แถบภาคกลางพวก สมุทรปราการสมุทรสาครอาจจะเรียกเรียกพวกปูแพปูอะไรงี้หรือเปล่าครับ ฤดูกาลหนึ่งปีหนึ่งมันจะออกครั้งหนึ่งอ่ะช่วงสั้นๆ ต้องรอปีหนึ่งครับถึงจะได้กิน เรียบร้อยครับแม่ไปก่อนเลยหมดแล้ว แม่อิ่มยังเนี่ย
อิ่มแล้วจ้า
แม่กินข้าวนิดเดียวนะครับเดี๋ยวช่างเดชกินอีกหลายอีกหลายจานแหละอีกหลายชามแหละภาษาบ้านเราเขาเรียกอะไรหลายคดเนาะ คดข้าวอะครับเออ ก็เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินด้วยกันนะครับกับเมนูต้มเค็มปลาซิวแบบนี้นะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องน้าๆเนี่ยชอบคลิปแบบนี้กับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยใช่ไหม
จ้า
แล้วเดี๋ยวช่างเดชตักต้มเนี่ยไปฝากพามิตรไปฝากคุณยายด้วยนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ลาไว้เท่านี้นะแม่เนาะ
จ้า
ทำยังไงต่อ <laughs> อ่ะ เรามากินข้าวด้วยกันไหม
มากินข้าวด้วยกันจ้า
อ่า สวัสดีครับเนาะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย